ย สุดยอด น้ำลายแตกพักๆๆๆ แล้วกุ้งสองตัว ทื่นมันเบิ่งเลยกันนะ อ๋อ คอแห้งเว้าหลายก็ได้ อีแม่กินไวน์ขาวมื้อนี้เหงื่อแตกพักๆๆๆ แล้ว
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad with you.
แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และแฟนๆ อันเป็นที่รักของมุกดา มื้อนี้กลับมาพ้อมาเจอกับมุกดาอีกแล้วจ้า เฮ็ดยำมาสู่กินจ้า มื้อนี้ยำตีนไก่ใส่กุ้ง ใส่หมูยอ ใส่ฮอทดอก ใส่อิหยังแน่ล่ะ ใส่คักหลายจนจำบ่ได้จ้า จ้า ยำนั่นล่ะจ้า ง่ายๆ สบายๆ คือยำ ผักกับมีแตง มีสลัด มีสะระแหน่เน่าๆ มีผักคอด ผักคอดนี่สามคลิปแล้วเด้อจ้า เอามาวางยามใดบ่ได้กินจักเทื่อ คลิปนี้ล่ะจ้า มุกดาสิกินมัน เพราะว่าหยัง บ่มีผักจ้า มื้อนี้ ง่ายๆ สไตล์แม่มุกดาจ้า มีพริกทอด บ้านใดเมืองใดกินยำกับพริกทอด แต่ว่าอีแม่มุกดากินจ้า มื้อนี้ แซ่บๆ ยั่วๆ น้ำลายแตกแล้ว โอ้ย คอแห้งเว้าหลายก็ได้ อีแม่กินไวน์ขาวมื้อนี้เหงื่อแตกพักๆๆๆ แล้ว สองแก้วแล้วจ้า นี่แก้วที่สามแล้วจ้า ก่อนอื่นก่อนใด ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ให้การสนับสนุนมุกดา และเป็นกำลังใจให้มุกดาด้วยดีเสมอมา มุกดาขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับเพื่อนๆ ทุกคน น่ารัก น่ารัก น่ารักทุกคนจ้า แฟนคลับมุกดา เพื่อนๆ FC ของมุกดา อย่าถืออย่าซา แม่มุกดาเว้าสไตล์นี้แบบนี้เด้อจ้า คนกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เว้าปุ้งๆ แต่ว่าจริงใจจ้า บ่มีอิหยังจ้า ขอฝากร้านแหน่จ้า ร้านน้องสาวมุกดา เพื่อนๆ คนใดที่ผ่านไปกาฬสินธุ์เด้อจ้า อย่าลืมแวะหาดดอกเกด เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์จ้า บริการอาหารและเครื่องดื่มจ้า มีบานาน่าโบ๊ท เจ็ตสกี สารพัดอย่างจ้า ทะเลอีสานเนาะจ้า ทะเลอีสาน อยู่หาดดอกเกด เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์เด้อจ้า ไปอุดหนุนร้านน้องสิงโตให้แน่จ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผา ร้านของน้องสาวมุกดา เบอร์โทรศัพท์ติดต่อถ้าอยากสั่งจองอาหารหรือว่าอิหยังก็ตาม ขัดข้องประการใด โทรหาน้องสาวมุกดาเด้อจ้าเด้อ เบอร์โทรศัพท์ 0869953283 0869953283 โทรสั่งอาหารได้ล่วงหน้าจ้า ไปฮอดได้กินเลยจ้า บริการถึงที่ นั่งริมชายหาดจ้า โอ้ย ฟินขนาดจ้า ขอบอก ขอบอก แม่มุกดาบ่ได้ตั๋วเด้อจ้าเด้อ เอา เว้าหลายกะเมื่อย ให้หายใจเนี่ย <laughs> จ้า ยำของเฮาเด้อจ้า มื้อนี้ยำของเฮา <laughs> คือว่ากุ้งของเฮาก็มียำจ้า มื้อนี้ <laughs> จ้า รสจัดๆ ยั่วๆ สไตล์แม่มุกดาจ้า โอ้ย สุดยอด น้ำลายแตกพักๆๆๆ แล้วกุ้งสองตัว ทื่นมันเบิ่งเลยกันนะ อ๋อ อ่ะ เว้าแล้ว กินให้ก่อน เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิลืมกินแหมจ้ะ ใส่เห็ดหูหนู กินกับพริกทอด อุ้ย คักอีหลีนี่ ไทบ้านใดล่ะพี่น้อง เกลี่ยมันขึ้นมากันนะ น้ำยำเนี่ย สุดยอดจ้า ตีนไก่ก็องค์ใหญ่ๆ พุ้นนะ พริกทอด แม่มุกดามักกินพริกทอดตั๊วจ้า เพราะว่าหยัง พริกสดน่ะ มันเฮ็ดให้เฮาแสบท้อง ถ้าเฮามักกินเผ็ดน่ะ กินอิหยังก็ตาม กินกับลาบกับก้อย กินอิหยังก็ตามกับพริกแห้งเด้อจ้า พริกแห้งทอด มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่แสบท้อง แล้วก็หอม คั่ว คั่วกินกับ อุ้ย หอม พี่น้องเอ้ย เชื่อแม่มุกดาบ่มีผิดหวังจ้ะ บ่ตั๋วจ้ะ มักกินเผ็ดนั่น กินกับพริกทอดเด้อจ้าเด้อ พริกขั่วแห้งก็ได้ ขั่วเป็นเม็ดจังซี่ล่ะ บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง คำใหญ่จ้ะ พยายามเคี้ยวในช่องปากแหมจ้ะ มันสิอืดลงบ่ลึง มันเลยก็อดอยากหัวเจ้าของบ่ได้นะ <laughs> เล็บมือนาง หรือว่าตีนไก่ ภาษาพื้นบ้าน เห็ดหูหนู มื้อเช้านี่โทรหาพ่อ ถามว่าเฮ็ดหยัง พ่อนอนเบิ่งข่าวอยู่พะนะ <laughs> เอ้า คือบ่เข้าโคกไปเก็บเห็ด <laughs> ว่าจั่งซี้ ลาวว่าฝนบ่ตก บ่มีเห็ดว่าซั่น อุ๊ย ตาย บ้านอื่นเมืองอื่นฝนเขาตก ว่าซั่น เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดหยัง ออกอยู่ เต็มอยู่ กาฬสินธุ์เขื่อนลำปาว เห็ดแล้งพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัว อยู่ใกล้เขื่อนซะเปล่าเนาะ ฝนบ่ตกพะนะ เห็ดบ่ออกพะนะ แต่ว่าเป็นตาอีโตนซาดพี่น้องเอ้ย พ่อมุกดานั่น แล้วพ้อหม่องเห็ดไคออกเนาะ สมมุติว่าถ้ามุกดาใกล้สิกลับบ้านนี่ ลาวสิฟ้าวไปเก็บ แล้วลาวก็สินึ่งไว้ นึ่งไว้ใส่ตู้เย็น แช่แข็งไว้แหมจ้า ถ้าลูกสาวกลับไป ได้กินเห็ดไค ลาวเฮ็ดสไตล์นั้น ลาวนึ่ง ลาวถนอมอาหารแหมจ้า เก็บได้เป็นปีพี่น้องเอ้ย แช่แข็งไว้ มุกดาได้กินแกงเห็ดคือเก่า มันกลับหน้าหนาวอัน มันกลับหน้าร้อนหน้าหยังก็ตาม มุกดาได้กินแกงเห็ดจ้ะ เพราะว่าพ่ออยู่เฮือนเพิ่นนั่น เพิ่นนึ่งแล้วก็แช่แข็งไว้ถ่าแหมจ้ะ ดีคักอีหลีนี่ พ่อมุกดาลาวสิเฮ็ดแบบนี้เด้ ลาวสิล้างดีๆ ล้างให้สะอาดเลย แล้วลาวก็สิเอาใส่ถุงพลาสติก แล้วลาวสิเอาไปนึ่ง พอลาวนึ่งแล้วแล้ว ปล่อยให้มันเย็น ลาวไปแช่แข็ง เวลาเฮาอยากแกงเอาออกมาแกงคือเก่าจ้ะ รสชาติคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลง นี่มันก็กู๊ดไอเดียอยู่เด้จ้า นี่แบบนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ วิธีถนอมอาหารได้เก็บได้กินโดนๆ เนาะจ้าเนาะ เป็นปีๆ เนาะ ตีนไก่องค์นี้ องค์ใหญ่ๆ จ้ะ ผักสลัด แซ่บหลายจ้ะ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม หวานนิดนึง เคี่ยวน้ำยำไว้ เวลาเฮาอยากยำมัน เอาออกมาเทราด คนๆ โลด บ่ต้องมาเสียเวลานั่งใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา สุดยอดจ้ะ แซ่บคัก เพราะว่าเฮียนนี่มักกินแหมจ้ะ ของแซ่บเด้อ มันจะองค์ใหญ่ๆ คักอีหลีนี่จ้ะ เบิ่งเด้อ ใส่พริกทอดเข้าไปนำ มันหอม มันจั่งใดล่ะ แซ่บหลาย มักกินคักจ้ะ พริกทอด เฮ็ดอีหยังก็ตามมีพริกทอดกับแหมจ้ะ หมูยอนี่ก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่โดน หัวก็ได้ยำมื้อนี้ หัวก็ได้เอาออกมากิน เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็เป็นกิโลเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ขาดปลาหมึกเด้พี่น้อง มุกดาบ่มีปลาหมึกไหมจ๊ะ เลยบ่ได้ใส่ ออกหู พริกทอดทำงานแล้วออกหู กินบักแตงแก้เผ็ด ออกหูวิ่งวิ่งเลยพี่น้องเอ้ย บาดเท คักอีหลีเนี่ย เจริญอาหารอีกแล้ว 0869953283 ร้านน้องสิงโตปลาเผา อุ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย โปรโมทร้านน้องสาวเจ้าของไหมจ๊ะ ทำมาหากินซอยกันเนาะจ้าเนาะ มุกดาก็อยู่นี่ น้องสาวเพิ่น ผู้เพิ่นอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ ผู้เพิ่นดูแลพ่อแม่แหมจ้า แทนเฮาเนาะ ถ้าบ่มีเพิ่นก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะ มีน้องสาวผู้เดียวซ้ำ คือว่า มีพี่น้องสองคนจ้ะ พ่อกับแม่มุกดาลูกน้อย มีสองคน มีปูกับปลา อันนี้ชื่อเล่นมุกดา ชื่อปูเด้อจ้ะ บ่ได้ชื่อมุกดา มุกดานี่ชื่อจริง คือนี่มาอยู่เมืองนอกโดนหลาย เวลาทำงานจั่งซี้เขาบ่ค่อยเอิ้น เขาบ่มีชื่อเล่นแหมจ้ะ ที่ทำงานเขาเอิ้นแต่ชื่อจริงกันนะเนาะ มันก็เลยติดปากแหมจ้ะ ผู้ใดก็เอิ้นแต่มุกดา มุกดา มุกดา ก็เลยมุกดามาตลอด เลยลืมชื่อเล่นเจ้าของบัดทีนี้ แต่ทางบ้านนั่น ถ้ากลับบ้านจั่งซี้ เขาก็เอิ้นแต่อีนางปู อีนางปลาจ้ะ ปูกับปลา เพื่อนแพงจ้ะ เพื่อนแพง โอ้ย หัวกระไดบ่แห้งจ้ะ แต่สมัยแต่เป็นสาวส่ำน้อย โอ้ย บ่อยากเว้า บ่อยากพากย์ พอแล้วจ้า บ่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว เฮ็ดหลายโพด บ่สู้จ้า มื้อนี้เหลืออยู่หน่อยหนึ่งละจ้านี่ แต่ว่าบ่ไหวแล้ว พอแล้ว อิ่ม บ่ไหวคือบ่ไหว ถ้ากิน ฝืนกิน มันสิล้นออกปากเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวมุกดาสาวปูไปแล้วเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่ให้การสนับสนุน ถึงพ่อแม่พี่น้องอันเป็นที่รักของมุกดาเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า